สวย
อีกตัวหนึ่งซ้ายซ้าย
โอ้
สวยเจ เอ้ยมีอีกตัวเจ
มากลางลูก
สองตัวสองตัว
ต่างไม่เห็น
เอเมนของตัววิ่งออกมาแล้ว
วิ่งสองตัว
โอ้จัด
สวย
เนี่ยพี่เกณฑ์ เอ็ม วี พี เหรอ
ใครวะ
เดี๋ยวอยู่ขวาตอนนี้
หลับตายิงพี่ได้ไง
โอ้ย วันไส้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 
สวย โอ้สวยว่ะ
อันนี้ยังวะ สวยจัดโอเคมาละ
สวย
อุ้ย
สวย
ไป
ตัวอันเดอร์ยังอยู่ยังล่าสุด
อืม
อุ๊ย
เออสัตว์
เต็มตัวเลย
นาย
เฮ้ย
นั่นไง
ไอ้สั้นด้วย
ไอเกมก็โดนแบบนี้แหละ
โอ้ พ่อปะปา
วันเลย
โอ้ย
หน้าผม
โอเค
เดินมาเปลี่ยนปืน
ถอยเลยเพื่อน
เอ เค
จบ
สวย
สวยจัด
เรียบร้อย
อุ้ย อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
นี่
อะไรวะเนี่ย
เลื้อยเลื้อยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่มาสเตอร์เหรอ
มาสเตอร์คาร์ดว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยสุดยอดว่ะ
อีกตัวหนึงมีดหน้าขวาขวา
สวย
ตัวนี้ไม่เห็นมี
แอปแอปล่าสุด สวย
สวยว่ะเพื่อน
เดี๋ยวพี่จัดให้ จัดไป โอ้โห อืม เกมดูกูเกมเกมดูกู
ไอ้คอนเน็กเยอะเนี่ย
เร็วแค่ไหนอะ
เยอะ
อืมอุ้ยโดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยโดดช้าไปไอ้สัตว์
แจ้งดีกว่ามั้ย
อืม อืมอ๋อ
อ๋อ เอ้า ทำไม
บอยเลอร์บอยเลอร์ไง
เฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรอ่ะ
เข้าไว้เน็ตเข้าไว้
โอ้ยเอ้ยเหี้ยมันเจมโหดจังวะ
เจเปิดแฮกแล้วโอ้ยแล้วมันอะไรวะเนี่ย
ไอเจแม่งแบบโคตรเอนทรีเลย
โอ้ยไฟไฟไฟเอ้า
กินหมากินหมา
เอ้าเอ้า
เอาเจ เอ้า สองตัวเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กลายเป็นช่างไฟเลยเนี่ย
มันยืนหันหลัง